สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ wraps กันค่ะ ไม่มีเวลาทำกับข้าวเลยก็เลยทำแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆเลย อันนี้ยายซื้อมาแพ็คนี้มีแค่4แผ่นค่ะ ปกติจะได้แบบ6แผ่นมาเนาะ ถ้า4แผ่นเนี่ยความหนาเขาจะหนากว่าค่ะ ถ้าเป็น6แผ่นนี้จะบางกว่าเนาะเล็กน้อย อบคราวที่แล้วลืมเวลาค่ะก็เลย อันนี้ก็เลยเขียนใส่แพ็คไว้เลย180องศา 6-7 นาทีค่ะ <laughs> ลืมเวลา อบนานไปเขาก็ดำเขาก็กรอบเกรียมแหละค่ะ นะแผ่นเขาจะเป็นแบบนี้ แผ่น wraps ยายจะใช้เครมเฟรชค่ะ ทาสักประมาณ1ช้อน ทาบางๆก่อนเนาะ ปาดปาดเอาเลยค่ะ ไม่ต้องรำรีรำไรมาก ง่ายๆเลยค่ะ ไม่มีเวลาทำกับข้าวก็อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เลอะ เลอะสักหน่อย เสร็จแล้วจะโรยด้วยหมูรมควันเนาะ เซราโนนี่ของสเปนค่ะ หมูรมควัน เขาจะหั่นมาแบบนี้เลยค่ะ แผ่นเขาจะบางมาก แค่นี้เองค่ะ บางๆเนาะ ฉีกใส่เลยจ้า ถ้าหั่นเขาอาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่ามันดูเรียบร้อยเกินไปเนาะ ฉีกๆนี่แหละแบบมั่วๆเอาค่ะ รสชาติเขาคล้ายพิซซ่าค่ะ แต่ยายว่าอร่อยกว่าพิซซ่านะตัวเนี้ย ภาษาเยอรมันเรียกว่า Flammkuchen ค่ะ Flammkuchen บางคนก็ชอบหนาหน่อย บางคนก็ใส่บางๆก็พอค่ะ เอาแค่นี้พอ แล้วโรยด้วยมอสซาเรลลาชีสค่ะ มอสซาเรลล่าค่ะ มอสซาเรลล่าชีส พอพอซ้ำนี่ก็พอแล้วค่ะ แล้วก็เอาไปอบเนาะ180 องศาค่ะ 6 นาทีค่ะ นี่ค่ะ 6 นาทีเนาะ ถ้าใครที่ชอบดำกว่านี้ก็ 7 นาทีก็ได้ค่ะ แต่ไม่ควรเกินนั้นเนาะ เพราะเขาจะกรอบแล้วก็ไม่อร่อยค่ะ ถ้ากรอบเกินไปเนาะ ขนาดนี้หรือว่าสัก 7 นาทีนะคะ แล้วก็โรยด้วยรูโคล่าค่ะ รูโคล่าเลย สลัดรูโคล่า สลัดนี้กลิ่นเขาจะแรงพอสมควรค่ะ ยายว่านะ แต่เขาจะเข้ากันดีมากกับพิซซ่าหรือกับ Flammkuchen ตัวนี้ค่ะ เข้าดีมากๆเลย อร่อยมาก อันนี้วันนี้สำหรับวันที่เราไม่มีเวลาเยอะมาทำกับข้าวค่ะ แก้ขัดได้อร่อยด้วยค่ะ พร้อมหั่นค่ะ ที่จริงถ้าหั่นก่อนค่อยโรยก็ดีนะ หั่นก่อนค่อยโรยจะดีกว่าค่ะ แต่ไม่เป็นไรเราโรยแล้วโรยแล้วค่ะโรยแล้ว หั่นก่อนก็โรยใหม่ก็ได้ค่ะ แบบนี้เอาเนาะ ฟลัมคูเคนค่ะภาษาเยอรมัน ภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้ค่ะ เรียกทาร์ตหรือเปล่าคะไม่แน่ใจนะ ยายไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เรื่องภาษา ถนัดแต่เรื่องมั่วค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะฟลัมคูเคนของเราค่ะ วันนี้ที่ไม่ทำกับข้าวเยอะเพราะว่าตอนบ่ายจะมีแขกค่ะ ชวนเพื่อนข้างบ้านมาดื่มกาแฟด้วยเนาะ เป็นสองตายายคนละฝั่งค่ะ สองคนแก่ อยู่คนเดียวไม่ทั้งคู่ ก็เลย ชวนพวกนางมาดื่มกาแฟสักหน่อย ขนมนมเนยสำหรับบ่ายนี้ก็เตรียมไว้เสร็จสรรพแล้วค่ะ อันนี้เป็นขนม เค้กกล้วยหอมค่ะคัพเค้กกล้วยหอมก็จะโรยหน้าด้วยช็อกโกแลต ลูกเกดแล้วก็อัลมอนด์ค่ะตัวนี้โรยด้วยอัลมอนด์แผ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นเค้กหินอ่อนค่ะ เป็นขนมปังขิง อันนี้ก็จะเป็นคุกกี้ที่ยายทำไว้ค่ะก่อนหน้าเนาะ ขนมนี้ ภาษาเยอรมันเรียกว่า สโตเลน ช่วงก่อนคริสต์มาสเนาะเขาก็จะนิยมกินสโตเลนแล้วก็ กินคุกกี้ต่างๆค่ะ แต่สโตเลนนี่ยายไม่เคยทำค่ะอันนี้ซื้อมาผิด <laughs> ซื้อมาผิดค่ะ ปกติเขาจะ เต็มไปด้วย เปลือกมะนาวเปลือกส้มลูกเกดต่างๆเต็มเลยค่ะแต่อันนี้ขาวจั๊วะเลยก็เลยไม่ถูกใจเลยค่ะแพงด้วยนะก้อนหนึ่งก็31ยูโรค่ะ ผิดหวังมากอันนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็น ขนมเปี๊ยะของยายค่ะ ขนมเปี๊ยะแค่นี้พอค่ะชวนมาแค่2คนเอง ก็ตายายอีก2คนเป็น4คนเนาะกินแค่นี้ก็พอไม่ต้องกินมากแก่แล้ว และนี่ก็คือหน้าตาของสโตเลนที่ยายต้องการจะได้เนาะแต่ว่า ความที่ว่าเราซื้อเป็นก้อนใหญ่แล้วเรามองไม่เห็นว่าข้างในมันมีพวกนี้ด้วยหรือเปล่า เป็นความผิดของเราเองด้วยแหละค่ะที่ไม่ได้ดูว่าส่วนผสมเขามีอะไรบ้างเนาะ ช่วงเวลาก่อนคริสต์มาสเนี่ยค่ะบนโต๊ะกาแฟที่จะพลาดเลยไม่ได้นอกจากเค้กแล้วก็มีสโตเลนกับ คุกกี้นี่แหละค่ะ ที่ชวนตายายมาดื่มกาแฟวันนี้ก็เพราะว่า ถือว่าเป็นโอกาสดีแหละค่ะก่อนคริสต์มาสเนาะเพราะว่าช่วงคริสต์มาสเราต่างก็ไม่มีเวลากันค่ะทั้งเราทั้งเขาเนาะ กาแฟยายก็ต้มเสร็จแล้วค่ะตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้วรอแต่แขกมาก็ ดื่มกันได้เลยค่ะ อากาศข้างนอกก็อึมครึมด้วยค่ะเหมาะมากกับการนั่งจิบกาแฟเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ